ไป อืมดีกว่าไหมไปเลยครับเลย โอเคหางแข็งตัวแรกมาแล้วอืออืออือ อือ เอ็ม วี พี ไวแท้เป็นมงที่เธอหางแข็งอีกแล้ว เรียบร้อยเต้เด็ดหางแข็ง เอาเอาอะไรดู ยกเลยเรียบร้อยแม่งตัวที่สี่ครับวันนี้ เหยื่อหมานอีกแล้วเด้อได้
ลาบิดนักวัฒนา
เอาเราแจม แจม โอ้ยโดนอยู่คนเดียวเลยกันนี้ อืม มัดไม่หยุด หางแข็งไหม หางแข็งเหมือนเดิม ก็เลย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 
สวัสดีครับ อยู่กับช่องตะลุยตกปลากับน้าอาร์มฟิชชิ่งเช่นเคยเลยนะครับ วันนี้ก็พาเข้าหมายกับทีมงานสามคนนะครับ ก็จะมีน้าชายแล้วก็น้าเจมส์นะครับ มาเล่นเป็นงาน micro jig กันนะครับ มาดูครับว่าจะมีผลงานให้นานาได้รับชมกันหรือเปล่าครับ ไปครับไปชมกันครับ
ปีแล้วก็กินข้าวรอเลยครับ ตัวแรกจะเป็นของใคร
นั่นเลย
มันต้องเป็นของซุปเปอร์กิ๊ก ต้องมีสีของปอนเตอร์มาเลยตัวต้องรอยนะ
เปลี่ยนดีกว่า ขอรูนี้นะครับ
แต่พยายามลาพยายามใจเยอะเด็ด
เนื้อเด็ดแล้วนะ อืมอืมซ้อมซ้อม ซ้อมซ้อม
พยายามลาพยายามใจเยอะเด็ดเลยอ่ะ
เนื้อตัวเด็ดปาดคอเกมมาแล้วตัวนี้ เกมว่าอย่าให้กูจากเนื้อเล็กนะ
เดี๋ยวเยอะเด็ด ไม่โดนไม่ลบมัน
วันนี้ว่าทั้งวันไม่ต้องห่วง ใส่มันโดนปากกันวะ ยอก
จะได้โดนจะโดนเหมือนเฟือนไหมวะ
เอาเอา
อุ้ยโดนเลย อุ้ยโดนเลย
น้าชายโดนแล้วน้าชายตัวแรกของหมายนี่
มงนี่ตรงนี้มงนี่แบบนี้
โดนโดน
มงนี่ก็ อย่าโดนเร็ว กระตุนยับ
น่าจะมงนะบัดหัว
มา
มันบัดหัว น่าจะแก้มา
มา
ไปเกี่ยวไว้ทีเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปไหมไปเกี่ยวไว้ที
มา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  มามามา เจ๊
ไปเกี่ยวหน่อย ใช่ใช่ลงมาข้างล่างดีกว่าเกี่ยวได้
มามามา
เจมจะเกี่ยวหรือไว้ผมเกี่ยวมา
มาผมเจอ
ไป
อุ้ยมาแล้วแล้วมา
หางแข็ง เอ้ยต้องไปจับยกดีกว่าเพียงว่าจับยกดีกว่า เจมจับยกนะเจมจับยกจับยก
เอ้ยอย่าโทษโทษ
ชายยกได้ไหมคันนั้นยกได้ไหมผมว่ายกดีกว่านะ
เดี๋ยวนะ
มันเตะยาก
ไม่ต้องก็ได้
อืมดีกว่าเห็นไหมไปเลยครับเลย โอเคหางแข็งตัวแรกมาแล้ว
ว้าว
ประมาณโลได้ไหมไม่น่าจะ
ไม่ถึง
ชูหน่อยชูหน่อย เออ นี่ กูว่าแล้วเหยื่อมัน
เยอะมันเยอะมัน
เหยื่อมันจริงๆด้วยครับ
มันต้องโดน ใส่ไว้ไหนไหนดีวะ ว่าแล้วเหมือนกัน
ไปแบบเร็วๆ
เหยื่อมันครับเหยื่อมัน
เอาคลิปก่อนแบบ
พยายามเร็วเผื่อนู้คนโลลุ่มยืนอยู่ดู
เอา
โน่คนโลลุ่มอยู่ดู
เอาคลิปก่อนเอาคลิปก่อน
ผมบอกแล้วว่ามันกาด
ไปบรรลุแล้วนะ
ลอกใหม่พี่ลอกใหม่
ไอ้เจิมเจิมมันเจิมมา เจิมเหยื่อหมันด้วยเจมโดนเหยื่อนี่ไปสองรอบสามรอบแล้ว
เห็นเขาบอกว่ามันกัดดีผมเลยลองไงอย่างนี้
โอ้ บอกแล้ว
สุดสุดสุด
ผมบอกไว้ระดับตัวก็แพ้อยู่นั้นแหละ
อืม
<laughs> ไอ้เขาที่ว่ายืนอยู่ตรงเนี้ย
ใช่เขาที่ว่ายืนอยู่ตรงนั้น
เหมือนกินไก่นะ
ไกลดิ แล้วกินจังหวะสับด้วยนะ
อืมโอ้สับเลยเหรอ
ใช่พี่จังหวะสับไม่ใช่จังหวะรวยนะ คนเคยได้แล้วไม่หมานใช่ไหม
ใช่โอ้ยเมื่อก่อนเจมันได้กับทุกรอบอะ
ผมติดใจกับหมายนี้แหละ
รอบละสองตัวมันติดใจพ้น
อืม
มันติดมันติดไม้มันติดมือใหม่
อ่า ทุกที่แหละหมายมือใหม่เขาเรียก
หมายมือไปมักจะหมานเสมอใช่ไหม
ใช่ไอคนเก่าๆที่สอนเพื่อนอะใจแบบ
อุ้ยโดนอย่าหยิบอย่าหยิบอย่าหยิบนั่นข้างหน้าเลย
อืม ไหน
นั่นหยิบตัวหนามแตก หยิบข้างหน้า โดนเร็วนัก
อืมอืม
อืมเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยว
อืม โดน
เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย
บาเจ็บ บาเจ็บต้มบา ต้มหลุดไปก่อน
คือหางแข็งเหรอ
เดี๋ยวเอาไหม
หางแข็งจริง
จะไป
โอ้ย
เอ็ม วี พี หางแข็งจ้าตีเลย หางแข็งอีกตัว
ต้องเปิดหลอกเลย
ฮะ
ต้องเปิดหลอกเลย
<laughs>
เกมเยอะที่มากเลย
นี่ว่าเบรกว้าเลยนะยังไม่ออกเลยนะ อันนี้เอ้าโดนโดนน้าชายโดนอีกแล้วเจมส์
โอ้ลาพวกเก่งเยอะวะพวกเก่งเยอะวะ
น่าจะหางแข็งครับ
ชายชายลงมาข้างล่างเลย โอ้ยมาไวสามตัวเลยทีเดียว เดี๋ยวเก็บไหมเก็บไหมเก็บไหม อืม ไวแท้เป็นมงที่เธอหางแข็งอีกแล้ว
ดีนะพี่
ยกได้ไหม เรียบร้อยเต้เด็ดหางแข็ง
ของแข็งนะครับ
หางแข็งนะครับ
ใช่หรือว่ามันออกไปฝั่งนู้นวะ
เป็นไปได้พี่
เมื่อกี้มันกินหน้านี้ไง
ก็นี่
สักพักมันออกไปกินฝั่งนู้นน่าจะไปหน้านู้นมึง
ตอนแรกมันกัด ตอนแรกมันกัดผมหน้านี้ใช่ไหมแล้วมันมากัดนี่
เออ
มันเข้ามาในแล้วก็มันออกนอก ผมตีหาไม่เจอแล้วพี่ตอนนี้
ปกติมันอยู่เป็นฝูงไง โอ้ย
กลัวแดงสุดไปติด
วันนี้ชายเขาหมานนะชายล่อไปสองตัวเลยชาย
ออกตรงนี้เหรอ
ใช่ผมเอานะผมลงที่หัวเล็บนู่นผมมี
เออเนี่ยผมก็ตีไปเรื่อย
แต่เสียงมันเสียงหินไง ฝั่งนั้นหินหินโหดมากด้วยล่ะ เฮ้ยยืนบนนี้ตีได้ไกลกว่าวะ
หรือว่าเจิมโลกได้สวย
เจิมรถได้สวย
เริ่มร้อนแล้วแห้งร้อนแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวแต่แดดยังไม่ออกเลย
ร้อนแล้วนี่วิ่งเหงื่อแตกแล้ว
เดี๋ยวแดดออกร้อนกว่านี้
ไม่เป็นไรมีปลาผมสู้
ใช่
ผมไม่กลัว
ขอให้มีปลาสู้หมด
ปลายแหลมกระตาผมยืนฟรีได้ทั้งวันอ่ะ ช้าๆดูบ้าง
เดี๋ยวตอนเย็นผมน่าจะไป หมายแบบสบายสบายดีกว่าสามอ่าวดีกว่า เอาเอาไอ้ไรดู
กัดช้าพี่ ใหญ่ก็ยังน่าจะ หางเข่งละ
แฮตทริกแล้ว กินไก่ด้วยนะชายไปข้างล่างไป เฮ้ยชายวันนี้ได้ออกคลิปกูได้ชายวันเนี้ย ตัวท็อปวงการเลยวันเนี้ย
จริงเหรอพี่ตัวท็อปของคลิปเลยใช่ไหม
ใช่วันเนี้ยวันนี้เฉพาะวันนี้นะ วันอื่นเป็นของผมต่อ
จริงไหมพี่ต้องไปห้างเยอะเลยต้องไปห้างเยอะเลย
ใช่ให้วันเดียว
นี่ไม่ใช่ห้างแข้งเลยมั้ง นี่ไม่ใช่ห้างแข้งเลยจ้ะมั้ง ปามต้องเหมือน ห้างแข้งหมดเวลากินแล้ว
อืม
ห้างแข้งหมดเวลากินเลย
อืม อืม
ห้างแข้งหมดเวลากินแล้ว
อืมขึ้นมาลูก ขึ้นมาลูกเฮ้ย เฮ้ยระวัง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 ดึงมานี่ดึงมานี่ฝั่งนั้นจะเป็นหิน
หางแข็ง
หางแข็งเหมือนเดิม ยกเลยเรียบร้อยแม่งตัวที่สี่ครับวันนี้ เหยื่อหมานอีกแล้วเด้อเลย
ปลาเบ็ดนะตุกวัฒนาครับ
อืม
โอเค
มันกินไก่เด้อเตี้ยไก่
กัดไก่ชิบหาย
กัดไก่จริง
ข้างล่างบางหลังที่ผมแล้วนะ เผื่อเปลี่ยนแล้วยังกัดตรงนี้ก็ซวยแล้วนะพี่วันนี้ มันก็ยืนข้างบนหัวได้ไกลกว่าเลย
ใช่ไกลกว่าเยอะเลย
นะ
จริง
ทำไมวะ
มาตีที่เดิมแต่เชื่อผมดิ
ฮะ
ได้ปลาต่อ
ผมยืนไม่ได้หรอกพี่จะเอาคลิปใช่ไหม
อะ
พี่จะเอาคลิป
ใช่มาเร็ว
นี่มันมีที่ผมคาดอยู่ตรงไกลตัวนี้มั้ง
อะไรอ่ะ
มันมันเป็นรอยมันกับมันร้าวอ่ะผมก็บอกร้านอ่ะว่าไม่รู้ผมต้องมาเสี่ยงว่าขาดหักไหมลดให้ผมหน่อยได้ไหม
อืม
ตอนแรกมันบอกแปดร้อยผมว่าห้าร้อยจบไม่ได้ห้าร้อยไม่เอา มันบอกโอเคเอา
<laughs> จะดีกว่าตั้งขายไม่ออก
ใช่มันขายยากถ้ามันเห็นคนจับไม่รู้กี่คนแล้วไม่มีใครเอาสักคนเลย พี่โอ๊ตส่งมาผมรีบไปเอาเลยพร้อมเสี่ยงอ่ะ
อ๋ออดจบไปไง
ใช่ส่งมาให้ผมผมมาอยู่ช่วงนั้นผม ผมทักคุยกับแกไง ว่าจะอยากตกยิกอะไรแบบนั้นนะ ตกไม่เป็น
ไกลจริงตีตรงนี้ไกลมาก
ที่ผมนั่งพักได้แล้วเนี่ย
ใช่
ผมเกินสถิติแล้ว
ใช่ใช่ไปนั่งเลย
ไปนั่งเลย คือทำไมคนดูขึ้นมาอยู่ตรงหัวบ้างอะ
<laughs> ไปไปนั่งเลย นัดจุดหมายเขาตรงนั้นน่ะ
เขาก็เลยอยู่แต่ตรงนั้นใช่ไหม
เจมไม่เคยขึ้นมาที่ตรงนี้
ผมไม่ไปยื่นสี
จริงตั้งแต่ตกมาเจมไม่เคยมายืนมาตกตรงนี้เลย
ผมไม่ไปยื่นสี
ตรงนั้นที่หมานเขา
อืม
เอาเราเจม เจม
มาที่พี่โอ๊ตโดนแล้ว พี่โอ๊ตนั่นนะพวกมา
เจม รอดไปได้ไหม
รู้จักผมยัง
เจม เจมเกิดอะไรขึ้นเจม โอ้ยโดนอยู่คนเดียวเลยกันนี่
น้ำนาเกมบางที่
อืม
เปิดแล้ว
งัดไม่หยุด
ผมไม่ไปยื่นสี ไม่ไว้ถึง
ดูวันนี้มาเขาหมานจริงวันนี้ ห่างแข็งไหม ห่างแข็งเหมือนเดิม
โอ้โหอยู่นี่อย่างนั้นโล็กตึงเหยื่อหายไอ้เหี้ยเป็ด
เต็ดเต็ดเต ด
มันทำเหยื่อผมหายไปแล้ว
จริงเหรอ
อืม
โอเคสวัสดีครับผลงานวันนี้นะครับได้เป็นหางแข็ง ไซส์ประมาณสัก แปดขีดถึงหนึ่งกิโลนะครับห้าตัว นะครับชุดอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็นคันลิโตนะครับคาริต้าซีเบส สายก็จะเป็นสายของโปรวันเตอร์นะครับเป็น พี อี หนึ่งจุดห้า นะครับตักเก้า ม้วนยาวสามร้อยเมตรตัวนี้ใช้ดีมากครับเหนียวนะครับแล้วก็สายหน้าก็จะเป็นสายโปรวันโตไคโดนะครับขนาดสามสิบปอนด์นะครับ อันนี้ก็ฝากผลงานไว้ด้วยครับ หางแข็งห้าตัวขอบคุณมากครับ